น้องเนาะว่าห่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ห่อตำห่อตำแตงที่พี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุภูสุคนเด้อครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้องมาพบพ้อกับผมคือเก่าเด้อครับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนพี่น้อง โอ้มื้อนี้ มีทะเลมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ มีกุ้งครับผม กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ กับตำแตงพี่น้องเอ้ยนี่ ตำแตงใส่เลียดิดว่าซั่นพี่น้อง นี่นะครับผม กับปลาหมึกไข่พร้อมพี่น้อง เด้ กับปลาไซมอนหรือปลาลักสวีเดนเขาเรียกเนาะหรือปลาขโมยนะพี่น้องเอ้ย มากินข้าวมาสู่ปากสู่น้องเนาะพี่น้องเนาะมามากินข้าวนำกันพี่น้องหาข้าวหาน้ำมากินกันนะพี่น้องเด้อ บ่รอย่างหลายอย่างห่างครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานพี่น้อง มื้อนี้ หยุดครับผมวันเสาร์พี่น้อง จักโมงแล้วเนาะนี่โอ้เที่ยงแล้วพี่น้องมาพอดีกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อทางสวีเดนครับผม มามาพี่น้องนะคำใดให้มันเด้อพี่น้อง อื้อหือ แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตโปรนี้พวกเราด้วยพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นโอ้หอมเลยพี่น้องปลาแดกหอมขนาดพี่น้องเลย ขออนุญาตโพ่หรือมุมมังคือเก่าพี่น้องเนาะ อืมทะเลพี่น้องเอ้ยออกเรือไปตกมาเมื่อเช้าพี่น้อง หอมพี่น้องเลย กุ้งผมกินไปเลยเลยพี่น้องผม ว่ามันไม่มีแคลเซียมดีฉันได้เมียบอก แต่ไว้นะเราที่ขี้ข้านแกะเดียว <laughs> นะครับผม เรื่องหัวเฮินนำหมดเลยพี่น้องเอ้ย ทำด้วยแคบหมูให้พี่น้องเนาะ พวกนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเละโพด เอาบ่วงตักซะหน่อยพี่น้องเนาะ บ่มีสดญี่ปุ่นกับสดน้ำเต้าหู้นะพี่น้องเนาะ นี่สิว่าบ่มีมารยาทเด้อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าล่ะสันดานผมเป็นแนวนี้เนาะก็กินจังซี่ล่ะ <laughs> กินให้หัวน้ำบอลให้พี่น้องม่วนชื่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปซีเรียสครับพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วพี่น้อง แม่นบ่ โอ้นี่ครับพี่น้องกับเลือดดิดเด่นกับปลาขโมยพี่น้อง ไข่ปลาสลามเลยพี่น้อง เขาเจ้าคิดว่าโอ้บ่สถิตแท้เบาบนแท้เนาะ บ่รู้ว่าเฮาไปทางพี่น้องเอ้ย มันเลือดดิดนี่แหละครับ มันคืออันไข่เนาะเอิ้นว่าแต่งไปแล้วไข่ปลาสลอกสลามนี่ล่ะพี่น้อง พร้อมด้วยซอสญี่ปุ่น เอาไข่ปลาสลามนะพี่น้อง กุ้งปลาบนมักแต่หัวมันน่าแซ่บเลย โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ พี่น้องแกะเนาะพี่น้องเนาะ แคลเซียมหลายว่าเจียว บ่ได้แท้ขี้คร้านแกะเดียว <laughs> บ่คือจริง โอ้ปูนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันใหญ่เบิดแล้ว เดี๋ยวใส่ ช้อนหรือบ่วงติโอ้พ่อคุณชอบอยู่กันพี่น้อง เด้อ พอตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ย สดปกติไม่ค่อยกินปลาร้าเนาะไม่ค่อยกินน้ำมาทีกินแต่ตอน นี่พี่น้อง ตอนแซ่บๆเลยพี่น้อง ปลาแดกแซ่บๆหอมๆพี่น้องเลย วาซาบิไทยก็คือปลาร้านั่นเองที่ว่าบ่ อืม จวดจัดฟ้าเป็นเพื่อเขาครับ ผมด้วยข้าวปุ้นหรือขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ อืม ปลาหมึกไข่หอมๆพี่น้อง โอ้ คำกับแกงเนาะพี่น้องเนาะว่าห่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ห่อตำห่อตำแตงที่พี่น้อง อืมแต่พี่น้องแซ่บ ขออนุญาตพูดหรือมุมมามเนาะพี่น้องเนาะ โพกับบ้านเฮาเด้เนาะอีสาน บ่ได้กินโพแท้บ่ติสิว่าเนาะ บ้านเฮาอุ้ยน่าเกลียดมุมมามอยู่ว่าเด้เนาะพี่น้อง เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้หัวนอนมันเนาะ เดี๋ยวไปซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะ คิดอะไรมากพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วคือว่าบ่ เพื่อความสนุกสนานนะพี่น้องแม่นบ่ คิดมากเยี่ยวเหลืองมาติเขาว่า <laughs> แม่นบ่พี่น้อง หยุดงานแล้วพี่น้องเสาร์นี้ โอ้ขอบคุณพี่น้องเอ้ย อืมเข้าท่ากันได้พี่น้อง ลองไปตำกันด้วยพี่น้องเด้อมันเรียกดิตำก็ใส่หมูแตงเนี่ย สุดยอดด้วยกันครับพี่น้อง ว่าเราจะบอกไม่ถูกส่วนญี่ปุ่น ไม่มีสูตรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตามยังกระตำเราไปดิ เพื่อจะไปตำเขาลูกซองด้วยปะติ บ่เขานะพี่น้องเนาะ อืมสุดท้ายมีงามจัง เหลือตัวเดียวเนาะพี่น้อง หัวกุ้งกับพี่น้องเลย อืม กุ้งมันหวานเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากให้กล้องได้กินได้ได้พี่น้องจะได้หอมๆหน่อยพี่น้อง แซ่บๆร่วมกันครับผม เดี๋ยวให้ลูกบ่าวบนเรียนจบด็อกเตอร์ก่อน จะให้ลูกบ่าวบนผลิตว่ากล้องมีกลิ่นอาหารได้ป่ะท่านที่ว่าเนาะ <laughs> ที่ดีเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดยังไงส่งกินผ่านกล้องไปให้พี่ให้น้อง เบิ่งพี่น้องชมพี่น้องสัมผัสรสกินมาติ ลูกบ่าวบนกำลังเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยกับบ้านเฮาอยู่มสามนี่ล่ะมน้อยปสี่เนี่ยพี่น้อง พ่อแม่เรียนจบป หก นึงพอดีลูกเรียนจบตอนนี้โอ้ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยได้เรียนเมืองนอกเมืองนาเนาะ ถือว่ามาไกลเกินฝันดิพี่น้องเนาะแม่นบ่ โอ้ห่ออีกตัวพี่น้อง ขออนุญาตห่อนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตโพ่นิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ โพ่อะไรก็สิมุ่งมากมีแล้วเนาะ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืมผู้ใดสิว่าโอ้มอนนิสัยกินสิบ่ว่าซั่นมันจะว่านิสัยเด้อพี่น้องสันดานนะครับนี่ล่ะติ <laughs> เฮ็ดได้ฮอซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ฮอตำแตงพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บเลยนะพี่น้อง ขออนุญาตตอมนะครับผม หรือรวมกันเนาะพี่น้อง อืม เกี่ยงตับพี่น้องเอ้ยว่ามันสิกินบ่เบิด หิวข้าวบ่นี่เนาะ อืม เจ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเช็ดซบด้วยพี่น้องเด้อหรือเช็ดมุมปากเนาะ อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ ดื่มน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยแข็งเนาะ อืม เป็นอาชีพพิธีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็ขอบคุณขอบคุณทางพวกเขาด้วยครับอายุบันโนสุขังพลังเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆหลายครับผม ครับผมสุดท้ายคือผู้ยังไรพี่น้องเอ้ยก็เพียงแค่ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ก็เป็นผู้ให้กำลังใจกับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับผมก็ขอขอบคุณคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเนาะครับผม พบแต่ความสุขเนาะพี่น้องเนาะเราไม่รวยเด้อพี่น้องเด้อคลิปไหนก็ได้พอกันไหมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ